อันนี้เป็นรายการช่วงที่สามแล้วนะคะ ของรายการบุคโลสอนอเรียลไทม์เรา ว
คัรับ
นนี้นะคะ ตอนนี้ทุกท่านคงจะรอชมอยู่ รอชมรอพบเห็นพี่ตัวเป็นๆ วันนี้เราจะทำการเปิดตัวสารวัตรธุรการคนใหม่นะคะ
อ่า
ซึ่งนั่นก็คือพี่พันตำรวจโทธาราพงษ์ตันติวิสารนะคะ คือท่านนี้นะคะ
อ่า
ครับ สวัสดีครับ
อ่านะคะพี่คะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันว่า
อ่าครับ
พี่เนี่ยเดี๋ยวช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของพี่ๆให้ทุกท่านได้รู้จักก่อนนะคะ
อ่ะว่า
ครับ มาครั้งแรกก็ตื่นเต้น
<laughs>
<laughs> ครั้งแรกในชีวิตที่มาทำรายการอันนี้นะครับ ก่อนที่ผมมาดำรงตำแหน่งสารวัตรธุรการสน.บุคโลนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ผมก็เป็นสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจนครบาลสาม ซึ่งอยู่แถวมีนบุรี
แถว
ฝั่งฝั่งกา
นะครับ
มีนบุรี
โน้นนี่
ฝั่ง
ฝั่งกันนิ้วนี่ฝั่งกันนี้
ฝั่งกานี้ นี่
คนละฝั่ง
อ่า ค่ะ
<laughs> ฝั่งไหมอ่า
ครับเอ่อ ตอนสมัย เอ่อ ตอนที่เป็นสารวัตรฝ่ายบริการ อันนั้นผมทำปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับงานทะเบียนพล
ทะเบียนพลค่ะ
ครับ ทะเบียนพลวินัยและก็สวัสดิการ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะงานทะเบียนพลเนี่ยเป็นลักษณะงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับตำรวจตั้งแต่เข้ารับราชการ ขณะรับการแล้วก็ออกจากราชการ ซึ่งก็ทำงานตั้งแต่
อ๋อ เหมือนรวบรวมประวัติประวัติของตำรวจแต่ละคนไว้
ต้นจนจบ
ใช่ไหมคะพี่
ก็ตั้งแต่แต่งตั้งมาเป็นตำ แต่งตั้งมาเลย
เหมือน
อ๋อ
อ่า
เหมือนทะเบียนเหมือน
เราเราเจอแล้วคนที่กุมประวัติเราไว้
ครับ
เหมือนสำนักงานเขตไงเหมือนทะเบียนบ้าน
อ๋อ
ครับ
คล้าย
อ่าค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือสมัยตอน เอ่อ ก็จะเล่าประวัติความเป็นมาก่อนว่าการที่เราทำงานตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นลักษณะการทำงานที่ เอ่อ เราต้องยึดถือระเบียบ เพราะว่าการทำงานเนี่ยต้องมีหลักระเบียบ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นกระทบกับ เอ่อ ผลประโยชน์แล้วก็
ๆสิทธิ์สิทธิ์
ของของคน
สิทธิ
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 ของ
เออ
ประโยชน์ของใช่ใช่ครับ
ข้าราชการตำรวจอะนะคะอืม
แล้วก็เมื่อผู้บังคับบัญชาเนี่ยเซ็นไปแล้วเนี่ย มันก็เป็น เป็นที่ผู้บังคับบัญชาต้องรับผิดชอบ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็จะยึดถือว่างานทุกอย่างที่เราออกไปเนี่ยจะไม่ต้องไม่อยากทำให้ผู้บังคับบัญชาต้องเดือดร้อนในภายหลังก็ยึดถือไว้ตรงนั้น
อืม
แต่ว่าเมื่อมาทำงานถึงระดับครั้งสมัยก่อนที่ทำงานที่ระดับบกเนี่ย เราจะรู้สึกว่างานที่สั่งไปที่สนเนี่ย เรารู้สึกว่างานสนเนี่ยทำไมถึงทำงานได้ช้าแล้วก็ไม่ตรงความต้องการของบก
อืม
แต่เมื่อพอเรามาถึงมาอยู่สนเนี่ย เราเริ่มเข้าใจแล้วว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อคือ
ครับ
พี่คะเริ่มมีคนเข้าใจเราแล้วว่าทำไมเราถึงบกถึงทวงมาและด่วนที่สุด
นะครับเพราะงานโรงพักมีมีหลายด้าน
อ๋องานโรงพักมีหลายด้านนะคะก็ก็ดีนะคะที่ทำให้พี่ได้รู้ถึงความแตกต่างทีนี้เนี่ยแล้วเส้นทางการทำงานของพี่จนมาถึงจุดตรงนี้อะคะที่แบบย่อๆสั้นๆให้ทุกท่านได้รู้ว่าพี่เริ่มจากการอะไรแล้วตำแหน่งเดิมเมื่อกี้เราทราบตำแหน่งเดิม
ใช่
อ่า
ของพี่แล้ว
ครับ
ใช่
ที่พี่อยู่ฝั่งกันนู้น
อ่า
ฝั่งกันนู้นฝั่งมีนบุรี
ครับย้ายมาฝั่งฝั่งนี้
ย้ายมาฝั่งนี้ฝั่งธน
อ่า
ครับ
เห็นไหมคะฝั่งธนทนค่ะ
ทน
ค่ะ
แต่ไม่ไม่ไม่ได้ทนอยู่นะ
ค่ะ
อยู่อะไร
อดทน
ไม่ค่ะอดทนค่ะอดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากค่ะ
โอ้โทษ
ครับ
นั่นคืออุดมคติของเราอยู่แล้วนะคะ
อ่า
ค่ะ
ครับเอ่อผมจบการศึกษาก็นิติศาสตร์มสธนะครับแล้วก็ปริญญาปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตของเอ่อสาขาวางแผนและนโยบายสังคมของ
อื
มหาลัยเกิกนะครับ
ม
รับราชการครั้งแรกเป็นรองสารวัตรในตล
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นรองสารวัตรธุรการสนทองหล่อ
อ๋อ
ครับแล้วก็มาเป็นเคยเป็นงานสอบสวนบ้างก็คือเป็นสารวัตรสอบสวนที่สนทองหล่อครับที่เดิมนะครับแล้วต่อมาก็
อ๋อ
เรารู้ว่างานสอบสวนเนี่ยเป็นยังไง คือเราเราเรียนรู้แล้วไงว่าเป็นยังไง
อ่า อ่า
ดีค่ะพี่เขาบอกว่ามีคนก็บอกว่าการเป็นพนักงานสอบสวนได้เนี่ยคุณจะเป็นทุกอย่างในสอนอ
อ่าก็เรียนรู้
ถูก
นะคะ
อ่าเช่นคนข้างๆ
อ่าใช่ค่ะ
เคยเคยเป็นมาหมดเคย
แต่ยังยังไม่เป็นค่ะยังเป็นพนักงานสอบสวนอยู่ค่ะยังไม่เรียนรู้อย่างอื่น
<laughs>
<laughs> อ่าค่ะต่อไปค่ะ
ก็ก็มาขยับย้ายมาอยู่สบพเป็นรองสารวัตรสบพแล้วเป็นรองสารวัตรที่ล่าสุดก็คือเป็นรองสารวัตรจราจรสนมักกะสันนะครับ
อ๋ออยู่
ครับก็ที่ที่สอง
ก็อยู่
มักกะสัน
อยู่มาทุกด้านเลยธุรการสอบสวนสพพก็คล้ายๆงานสายตรวจด้วยนะ
ครับ
โอ
ครับ
ใช้
แล้วก็
้
ตรวจ
จราจรครบ
คิดดูสิคะว่าบุคลากรที่มาอยู่บุคโลของเราเนี่ยล้วนแต่มีประวัติและการฝ่าฟันมาอย่างโชคโชนนะคะพี่เท่ากับว่าเท่ากับดูประวัติพี่แล้วเนี่ยเหมือนทุกๆด้านพี่ได้เรียนรู้งานมาเกือบหมดแล้วนะคะพี่
ครบ ยกยกเว้นงานตยสเนี่ย
<laughs> นี่แหละค่ะที่จะเป็นสิ่งที่พี่จะต้องมาเรียนรู้นะคะทีนี้เรามาคุยกันถึงตำแหน่งปัจจุบันก็คือพี่เป็นตำแหน่งปัจจุบันก็คือสารวัตรธุรการประจำสน.บุคโลนะคะพี่คะอยากในเมื่อทุกคนเนี่ยได้รู้จักตัวตนของพี่มาบ้างในบางส่วนแล้วเนี่ยอยากจะทราบว่าตำแหน่งสารวัตรธุรการเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้าง
งานก็ ครับ ครับขั้นแรกเลยเนี่ยตอนที่ผมจะมาดำรงตำแหน่งที่เนี่ย ก็เหมือนว่าสุภาษิตอะไรนะรู้เขารู้เราก็เลยศึกษาก่อนว่า
ค่ะ
อ่าครับ
อืม
สนธุรการ ธุรการสนบุคโลทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็เลยมาศึกษาว่าเออท่านสารวัตรคนเดิมท่านเดิม
พี่ถนัดบุญ
พี่ถนัด
ท่านถนัดบุญโอ้ทำไว้
ตกใจไหมคะตกใจไหมคะ
ตกใจทำไว้เยอะมาก
ตกใจ
มาตรฐานสูงแล้วก็เลยบอกว่าเออ
ค่ะถ้าพี่ถนัดบุญรู้ถึงเทปนี้นะคะจงรู้ไว้นะคะว่าพี่ทำงานเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
กดดันไหมคะ
ก็กดดันแต่ก็กดกดดันนะเพราะว่า
แต่มันหนูว่ามันท้าทายนะ
อ่า
ครับ
อืม
มันท้าทายเพราะว่าเหมือนเราเคยก็อย่างงานกำลังพลผมก็ไม่เคยทำก็
อืม
ก็ทำมาก็ผู้บังคับบัญชาก็ให้ความไว้วางใจดี แต่ครั้งนี้ก็เป็นงานท้าทายอีกงานหนึ่งที่เรามามาที่ใหม่และจากประสบการณ์ที่เราอยู่เนี่ยเราก็คิดว่าการที่คนเขาบอกว่าย้ายย้ายไปอยู่ที่ใหม่ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่เราคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ย้ายจากปัญหาหนึ่งมาสู่อีกปัญหาหนึ่ง
ค่ะ
คิดว่าปัญหามันไม่ได้มีไว้หนีแล้วมันมีไว้แก้ไขต่อสู้นะครับ
อืม ค่ะ นั่นแหละค่ะพี่ปัญหามีไว้ให้เราแก้นะคะก็ในส่วนของอ่าทางสารวัตรธุรการเนี่ยงานหลักๆของสารวัตรธุรการเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะพี่
คืองานหลักของสวัสดิการนี่เป็นน่าน่าเอ่อคิดดูว่าน่าจะเป็นงานบริการ
งานบริการนะคะ
ครับและงานประสานงาน
งานประสานงาน
เพราะ งานในสนเนี่ยมันมีงานหลายฝ่ายนะครับ
ใช่ค่ะอืม
เมื่อมีงานหลายฝ่ายเนี่ยแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมี ลักษณะของแต่ละงานที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
แต่เมื่อการสั่งการแล้วเนี่ยมันจะมีจุดศูนย์รวมอยู่ที่ ที่หนึ่ง
ทางฝ่ายอำนวยการ
อ่า
ครับ
นะคะหรือธุรการเนี่ยนะคะ
เป็นอ่าเป็นจุดศูนย์กลาง
เป็นจุดศูนย์กลางที่จะต้องกระจายคำสั่ง
จุดศูนย์กลาง
อ่า
รวมถึงตอนกระจายเนี่ยไม่ยากนะคะหนูว่า
ใช่
ตอนรวบรวมเหรอ
หนูไม่หนูไม่แน่ใจว่าหนูหนูคิดถูกไหมคือไอตอนกระจายให้ทุกคนรู้เนี่ยไม่ยาก
ยากตอนรวบรวม
ไม่ยาก
แต่ตอนรวบรวมผลที่กลับมานี่สิคะพี่เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหานี้แล้วหรือยังคะพี่
รวม
ก็คือตอนเนี้ยผมเอ่อเริ่มรู้สึกแล้วว่าทำไมงานถึงไม่ทัน <laughs> ก็คือการกระจายไปแล้วเนี่ย คือมันสนเนี่ยจริงๆพื้นที่ไม่เยอะแต่ว่าการประสานงานหรือว่าการที่เราเจอกันหรือคุยกันเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างน้อยหรือว่าการที่มีจุดศูนย์รวมหรือว่าการสั่งการเนี่ยหรือคนมาพบปะกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะยังไม่ทั่วถึง
นี่ไงคะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านผู้กำกับของเราเนี่ยจัดการประชุมสภากาแฟ
อ่า
เพื่อเพื่อทุกท่านเนี่ยจะได้มารวมกันแล้วจะได้สั่งการไปทุกความเคลื่อนไหวของทุกๆสัปดาห์นะคะแล้วก็จะทำให้พี่ทำงานสะดวกขึ้นด้วย
ใช่ครับ
แล้วถึงแม้บุคโลเราเนี่ยนะคะเอ่อเนื่องจากมันเป็นสอนอดีเด่นอะนะคะงานแต่ละด้านเนี่ยทุกทุกงานเนี่ยจะต้อง perfect จะต้องเรียบร้อย ก็จะต้องทิ้งปัญหาให้พี่อะค่ะที่จะเป็นฝ่ายประสานงานรวบรวมมานะคะพี่คะ ไหนๆเราก็รู้แล้วว่า งานเดิมที่พี่ทำเนี่ยจากเดิมที่เป็นสารวัตรจราจรเนี่ยตอนนี้มาเปลี่ยน
ครับ
สารวัตรกำลังพลอ่
อ่ะ
จังหวัดตะวันตก
อ่ากำลังพลอ่าแล้วตอนเนี้ยกลับมาเปลี่ยนมาเป็นสารวัตรธุรการเนี่ยที่จะต้องดูแลองค์กรของเราเนี่ยซึ่งมันปลีกย่อยเยอะแยะไปหมดเลย
า อ่าอ่า
ครับ
ตัวเนี้ยพี่เตรียมพร้อมรับมือไว้หรือยังคะ
เอ่อก็เราก็เตรียมพร้อมรับมือไว้ในส่วนหนึ่งเราคิดว่าลักษณะงานเนี่ยของผมเนี่ย
อืม
อันดับแรกนี่เราต้องคำนึงถึงความถูกต้อง
ค่ะ
ถูกระเบียบ
ค่ะ
อ่าอ่า
อันดับหนึ่งก่อนแล้วเมื่อถูกต้องถูกระเบียบแล้วก็ต้องถ้าถูกต้องถูกระเบียบแต่ไม่ทันเนี่ยก็ไม่ได้ก็ต้องรวดเร็ว
อ
รวด
ื
ให้
เร็ว
ม
ถูกต้องถูกระเบียบแล้วก็ทันด้วย ใช่ไหมครับแล้วเมื่อทันแล้ว
อ๋อ
ต้องมีเอาใจเข้าไปใส่ในการบริการ
ค่ะ
ก็คิดว่าการบริการเนี่ยมันต้อง ทุกอย่างถ้ามีรอยยิ้มเข้าไปแล้วก็มันก็จะทำให้การบริการเนี้ยมันดีขึ้นนะครับ
อืมเอ๊ะแล้วความเข้าใจของหนูเนี่ยคืองานธุรการเนี่ย มันเหมือนอยู่ในสอนอพี่มีนโยบายที่เราจะรวบรวมคนในชุมชนของเราหรือว่าพี่จะทำการพบปะในชุมชนเพื่อติดต่อประสานงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยมั่งไหมคะ
ก็ดูจาก ท่านสารวัตร
งานเดิม
อ่
เดิมครับท่าน
อ่าค่ะ
า
ก็ วาง เอ่อทางทำมาตรฐานดีคือท่านก็มีโอกาสได้ไปเป็นเอ่อมวลชนสัมพันธ์แล้วก็มีส่วนร่วมในการเข้าพบปะประชาชน
ค่ะ อ๋อ อืม
ชุมชนต่างๆซึ่งผมก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับ
สิ่งที่ดีอ่า
ก็ ก็มีตรวจเป็นงานตจสนะครับแล้วก็ตรวจสถานบริการตรวจห้าง
ใช่ครับ
อ๋อ
ร้าน ด้วยนะครับ
ครับ
อืมอันนี้ก็นับว่าเป็นงานที่ท้าทายของพี่คนใหม่ของ
ใช่
Bukkalo เราเลยนะคะเนี่ย
ใช่
ครับครับ
แล้วก็คือ ตอนเนี้ยเราได้เริ่มรู้จักพี่ท่านและรู้จักว่างานของพี่เขาเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไง หนูถามตรงๆเลยค่ะพี่ อยากจะทำอะไรให้กับ Bukkalo ของเรา
อืม
ปีนี้ท่านผู้กำกับเราหวังไว้มากเลยนะคะกับการเป็นกลับมาเป็นสนดีเด่นอีกครั้งหนึ่ง
คือ ขั้นแรกก็ต้อง ก่อนที่จะทำให้ดีต้องสะสางก่อน
ค่ะ
อ่ะ
สะสางงานให้ดีในบ้านเราให้ดีก็คืองานฝ่ายธุรการ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่มีส่วนของการเงิน กำลังพลแล้วก็ ฝ่ายพัสดุอันเนี้ย
อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งมาตรฐานเดิมก็ดีอยู่แล้วแต่คือเราก็ให้ให้คงมาตรฐานเดิมเนี่ยให้ดี
ค่ะ อืม
ไว้ครับก่อนเมื่อข้างในดีแล้วเนี่ยเราก็จะได้ออกไปสู่ข้างนอกด้วยความมั่นใจนืะครับ
อ ม อ๋อ
และคิดว่าเอ่อเมื่อท่านสารวัตรท่านเดิมเนี่ยทำมาตรฐานได้สูงผมก็อยากจะทำให้สูงขึ้นอีก
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ต้องอ่า
อืม
พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้นะคะอย่างน้อยๆเนี่ยเราเชิญพี่เขามาเนี่ยพอมาเปิดตัวแล้วอะแต่ที่แน่ๆเลยอะเราได้คนหลงมาให้คำมั่นเราแล้วนะ
<laughs>
แล้วคำมั่นเนี้ยได้รับจากพี่สารวัตรธุรการแล้วต่อเวลาต่อไปของพวกเราก็คือรอดูว่าพี่เขาจะทำได้จริงอย่างที่ให้คำมั่นหรือไม่แต่ข้าราชการตำรวจทุกท่านก็ต้องให้ความร่วมมือ
แต่ แต่ก็รอดูอย่างเดียวไม่ได้นะเราก็ต้องช่วยกัน
ใช่ เราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้เรากลับมาเป็นสอนอดีเด่นอีกครั้งหนึ่ง
ช่วยกันนะ
เพราะว่า
ครับ
พื้นฐานงานของเราอ่ะแต่ละฝ่ายเนี่ยดีดีเด่นอยู่แล้วอะนะคะ ก็วันนี้นะคะอย่างน้อยๆเราก็ได้รู้จักพี่เขา
ครับ
ต่อไป ก็หวังว่าคงได้ร่วมงานกันมากขึ้นนะคะ
อ่ะ
แล้วก็ให้ข้าราชการตำรวจทุกท่านนะคะ ได้ทราบว่าขณะนี้เรามีสารวัตรธุรการคนใหม่แล้วแล้วซึ่งก็เป็นหนุ่มไฟแรงไม่น้อยกับพี่ถนัดบุญนะคะพี่
อ่า ครับ
นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ด้วย
ใช่วันนี้
วันนี้ถ้าไงเราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพุธหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
วันพุธหน้า ครับ สวัสดีครับ